โอ้โหเที่ยวนี้กดดันนิดหนึ่งครับ กดดันท่านผู้ชมครับ
ครับตอนนี้นะครับสภาพอากาศของเราฝนก็หยุดสนิทครับ
กรรมการสะบัดธงลงนะครับแล้วก็ปล่อยออก มาแล้วจ้า
หลุดออกจากทุ่นเรียบร้อยนะครับชิงชนะเลิศนะครับ30ฝีพายเที่ยวกลับสายน้ำหลังจากที่แม่ย่าจันมีนั้นชนะมาแล้วหนึ่งเที่ยวดูเที่ยวนี้ครับบัวแก้วกาบขันว่าจะเอาคืนได้หรือเปล่าบัวแก้วกาบคำจะเอาคืนได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ย่าจันมีครับแม่ย่าจันมีอยู่ร่องน้ำแดงก็พายแรงแสงขึ้นมาก่อนเอาละไว้คู่ขี้สูสีบัวแก้วกาบคำไม่ย่นไม่ย่อไม่ท้อไม่แท้ละไว้ต่างคนต่างหนีต่างคนต่างปี้ต่างคนต่างสาวต่างคนก็ต่างเจ้าขึ้นมาแล้วจ้า
เอาไว้ต่างคนต่างเจ้าขึ้นมาแล้วดูจากสายตาในขณะนี้ได้เป็นยาจันมียาจันมีแม่ย่าแม่จ๋าลงน้ำแดงเอาเรื่องไอ้ดูจากสายตาก็ยังดูออกบอกถูกตามด้วยบัวแก้วกาบคำลงน้ำน้ำเงินฝั่งโน้นฝั่งอำเภอพนมราชเอาเลยต่างคนต่างพายต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างจี้หนีเข้ามาเอาว่าอย่างไรแม่ย่าจันมีดูจากสายตาเห็นว่าย่าจันมีนั้นหนีแล้
ดูตามสายตาก็ว่าแม่ย่าจันมีนั้นหนีออกมาแล้วแม่ย่าจันมีของแม่จ๋าแห่งวัดกลางตอนนี้บัวแก้วกาบคำพี่น้องปักกุดไว้ก็ตามมาติดๆเช่นกันต่างคนต่างไปรักกันน้องก่อนเขาหอมแก้มมาต่างคนต่างไปต่างคนต่างปี้ต่างคนต่างจี้ต่างคนต่างอัด
ว
กันมาถึงกลางสนามแล้
เอา
ว
เลยเอาละวะบอกว่าแม่ย่าจันมีหมายแม่จ๋าไม่ยอมแน่นอนในเที่ยวนี้บอกว่าตัดไม่ให้ขาดหนีให้ห่างหนีแล้วเอาเลยเอาละบอกว่ายังไงไหนฐานได้บอกขวางไม้ผายใส่เข้ามาอัดเข้ามาเอาแล้วจ้าว่ายังไงคู่กี้สูสีกันอยู่เอาแล้วเว้ยบัวแก้วกาบคำจะยอมยังบอกว่าเอาแล้วจังหวะนี้หนีได้ตลอดรอดฝั่งได้แล้วไหมคู่กี้สูสีหนีขึ้นมาหรือจะโตเข้าขึ้นมาแม่ย่าจันมีมาแบบสบายๆมาโอ้โหวันนี้ลูกหลานนั้นให้กำลังใจขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยจ้าสุดท้ายแล้วก็ว่าเอาหมดท้ายหงายมือยอมหัว
ก็แล้ว ไหล ไหล ไหล
ไหล
เข้า
เส้น ชัย
เป็นอันเรียบร้อยตามสายตาครับก็
ที่ชมแสดงความยินดีสำหรับทีมเรือที่ชนะนะครับ
โอ้ย
เอาขอบคุณสำหรับกองเชียร์ไปเด้อพ่อใหญ่ควร
ประกาศผลอย่างเป็นทางการ
ครับผมเรือประเภท30ฝีพายครับคู่ชิงชนะเลิศรอบกับสายน้ำครับและเราก็ได้แชมป์นะครับที่จะครองถ้วยพระราชทานนครอุบลปี 2557 ครับ ประเภท30ฝีพายเรือที่ชนะนะครับและได้แชมป์ก็คือแม่ย่าจันมีครับพี่น้องครับ
สวัส
เรือ